เรื่องที่คุณไม่รู้ เราจะพาไปรู้ ลุคชอประเดิมสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรกในเดือนกันยาปี 2014 บรูโน่ เฟอร์นันเดส กัปตันทีมของเราประเดิมสนามครั้งแรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกุมภาปี 2024 ปัจจุบันขาดอีกแค่ 9 นัดเท่านั้น บรูโน่จะมีสถิติรับใช้ปีศาจแดงเท่ากับลุคชอ พี่หนวดบรูโน่เราลงเยอะ หรือพี่ชอเรามันลงน้อยเกินไป ลุคชออาการบาดเจ็บพากนายไปจากสนาม บรูโน่มาช้ากว่าเองตั้ง 6 ปี แต่บรูโน่เหลืออีก 9 นัด จะลงสนามเท่ากับเองแล้ว ลุคชอ